กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดแชร์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นของโพสต์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ ที่มีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วมาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มแชร์โพสต์นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็ เลือกมาที่เพิ่มแชร์โพสต์นะครับ เรามาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการนะครับจะมีความเร็วแล้วก็ราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกเลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มแชร์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโพสต์ด้วยการกดที่แชร์นะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มแชร์ เท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้นะครับก็12 บาทเองนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตัวตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะว่าใส่ลิงก์โพสต์มาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยยอดแชร์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปเราก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับอะไรเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับอะไรยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็เติมได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะครับ ต่อมาช่องทางที่2จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ ช่องทางที่3จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่4นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินนะครับ อาจจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์ตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับแล้วช่องทางสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ อะไรในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดแชร์นะครับมีอยู่ที่12แชร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเลยนะครับดูว่ายอดแชร์จะเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวยอดแชร์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง100แชร์กันแล้วนะครับ ก็เหลือเพียง12แชร์นะครับเดี๋ยวยอดแชร์เขาจะทยอยขึ้นให้เราจนครบกันเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมก็แยกราคาแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับต่อมานะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับแล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมิน2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อกันได้นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ